สามสิ่งสำคัญนะคะของความรักที่กินได้เพื่อคัดคนที่เป็นสายเปย์อย่างแท้จริงนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยต้องการให้คุณได้ข้อมูลนะคะในการคัดกรองคนที่เป็นสายเปย์และความรักของเรานะคะควรเป็นความรักที่กินได้ เป็นความรักที่เราสามารถนะคะใช้ชีวิตได้อย่างไม่ต้องซีเรียสเรื่องเงินนะคะ แล้วก็คู่ควรกับผู้หญิงที่เป็นมหาราณี เหมาะกับผู้ชายที่อยากดูแลแล้วก็ เปย์เธอหนักๆค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ผู้ชายคุณภาพคือผู้ชายที่เขาพร้อมจะดูแลผู้หญิงอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะคะ ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมาเสียเวลาหรือว่า จะต้องบิวเขาให้เขาเป็นคนที่เป็นสายเปย์นะคะ หลักการก็คือคุณเลือกคนที่เขาดูแล take care ผู้หญิงเป็นอยู่แล้ว เขาเป็นสายเปย์อยู่แล้ว เขามีความรับผิดชอบนะคะ ดังนั้นคือสิ่งสำคัญนะคะ เลือกคนที่ใช่มาตั้งแต่แรก ผู้ชายที่เป็นสายเปย์ดูแลผู้หญิงดีนะคะ เขาแสดงออกตั้งแต่แรกตั้งแต่ไปเดทกับคุณ ตั้งแต่พาคุณไปกินข้าว เขาจะไม่พาคุณหาร เขาจะดูแลค่าใช้จ่ายของคุณทั้งหมดนะคะ นี่คือผู้ชายที่รักคุณค่ะ ข้อสองนะคะ ผู้ชายที่รักคุณจริงเขาจะไม่ทำให้ผู้หญิงลำบาก หรือเขาจะอดไม่ได้ที่เห็นผู้หญิงลำบากนะคะ ดังนั้นผู้ชายที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็เพราะว่าอยากให้ผู้หญิงมีความสบาย อยากดูแลผู้หญิง หรือง่ายๆก็คือถ้าเขามีเงินเขาก็สามารถเลือกผู้หญิงได้อะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือ passion เรื่องทางเพศที่ทำให้ผู้ชายสายเปย์ประสบความสำเร็จ ดังนั้นทำไมเราถึงเลือกผู้ชายที่ประสบความสำเร็จ เลือกผู้ชายที่เขามีการงานที่ดี เพราะว่าเขาเหล่านี้นะคะ เป็นผู้ชายที่มีเป้าหมาย แล้วก็เป็นผู้ชายที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อย่าอยู่กับผู้ชายที่ไม่เอาการไม่เอางาน เราจะต้องทุกข์ทนทรมาน แล้วก็ ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเลยในชีวิตนะคะ ข้อสามนะคะ ผู้หญิงฉลาดเรียนรู้ว่าการที่ผู้ชายนะคะ เขาได้ดูแลได้เปย์ผู้หญิงมันเหมือนกับการที่เขาได้โชว์ความเป็นผู้ชาย ได้โชว์ว่าเขาสามารถ support คุณได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่มีคำพูดบอกว่าถ้าผู้ชายไม่มีเงินก็ไม่มีความหมาย เข้าใจปะ มันคือเรื่องจริง คือไม่มีเงินผู้หญิงเขาก็ไม่แลไม่สนใจอ่ะ มันคือเรื่องจริง ดังนั้นเนี่ยผู้ชายเขารู้ตัวเองค่ะ ถ้าเขาไม่สามารถดูแลผู้หญิงได้ เขาจะไม่ทำให้คุณลำบาก เขาจะเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองไปทำงานไปเติบโตไปมีความมั่งคั่งมากขึ้น เขาถึงจะกลับมาหาผู้หญิง ดังนั้นถ้าคุณอยู่กับผู้ชายที่ไม่ได้ดูแลคุณนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆนะคะ ความรักของคุณมันก็ไปอย่างนั้นอะแบบความรักมันกินไม่ได้อะนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขารักคุณจริงๆอะเขา จะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่คุณจะได้มีความสุขอยากดูแลผู้หญิง มันคือแรงขับเคลื่อนภายในของลูกผู้ชายนะคะ แต่ถ้าคุณเจอคนที่ ไม่ใช่ในประเภทที่ LADYMAY กล่าว แล้วก็บอกว่าผู้หญิงต้องหาร ผู้หญิงต้องช่วยผู้ชายบ้างสินะคะ นั่นคือสิ่งที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะคะ เราไม่ต้องการผู้ชายทั้งโลก เราต้องการผู้ชายที่สามารถ support ผู้หญิงได้ เพราะเราคือมหาราณี เราคือผู้หญิงที่ต้องการผู้ชาย top สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายที่เขาดูแลได้ ส่วนผู้ชายทั่วไปที่เขาจะว่ายังไงก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของเขานะคะ ผู้ชายที่เอาแต่วิพากษ์วิจารณ์คุณนะคะ เขาไม่สามารถให้เงินคุณได้ ดังนั้นไม่ต้องเชื่อนะคะ มีแต่ผู้ชายที่เป็นสามีรวย มีแต่ผู้ชายที่เปย์คุณเท่านั้นแหละ ที่ทำให้คุณกินอิ่มนอนหลับนะคะ ดังนั้น don't care ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าสังคมจะบอกคุณยังไงก็แล้วแต่นะคะ สุดท้ายผู้ชายที่ทำให้คุณกินอิ่มนอนหลับ ทำให้คุณปลอดภัย ทำให้คุณมีชีวิตอย่างสะดวกสบายเท่านั้นแหละนะคะ ที่เขาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ โอเคไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคือ สาม ข้อ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากที่จะ มองหาผู้สายเปย์คนที่มาเปย์คุณน่ะนะคะ เมย์มีช่องทางหนึ่งก็คือการเล่นแอปหาคู่ แต่เราจะเล่นแอปหาคู่ยังไงให้ได้ผู้สายเปย์นะคะ แนะนำคลาสนี้นะคะ เทคนิคเล่นแอปหาคู่ให้ได้ผู้สายเปย์นะคะ มันทำให้คุณย่นระยะเวลาและได้เทคนิคจาก LADYMAY โดยตรง โดยไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องมานั่งทนกับสแกมเมอร์ และเจอคนที่เปย์คุณ เจอคนที่มีศักยภาพอย่างแท้จริงนะคะ ถ้าใครสนใจ add เข้ามาเพื่อลงคลาสนี้ได้เลย แล้วเจอกันในคลาสนะคะ สวัสดีค่ะ